สวัสดีครับ ก็มาถึงรายงานเรียกดูตามวันที่ในตอนที่ สาม นะครับ ในตอนที่ สาม ผมจะพารับค่าจากฟอร์มครับ ฟอร์มค้นหาวันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่สิ้นสุด และนำมา Query นะครับผมอ่ะไปเริ่มกันเลยครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ผมพาสร้างฟอร์มเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือฟอร์มที่ใช้ในการให้เลือกวันที่เริ่มต้นอ่ะนี่ครับ แล้วก็ไปถึงวันที่สิ้นสุดที่ต้องการเรียกดูยอดขายนะครับ แล้วก็คลิกค้นหาตรงนี้ครับอ่ะพอคลิกแล้วนะครับ มาโฟกัสที่ ยู อาร์ แอล ด้านบนก่อน ฟอร์มเรามีการ action มาไฟล์ที่ชื่อว่า report dot php และส่งพารามิเตอร์นะครับ หลังเครื่องหมายคำถามนี่คือพารามิเตอร์ พารามิเตอร์ตัวแรกชื่ออ่าชื่อว่า ds ds นะครับก็คือ date start หรือว่าวันที่เริ่มต้น เท่ากับด้วยวันเดือนปีที่เรามีการเลือกเข้าไปนะครับ pattern ก็อาจจะเป็นปีเดือนวันนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ไป query ข้อมูลนะครับผมอ่ะต่อไปครับ พารามิเตอร์ตัวที่ สอง ชื่อว่า and อ่ะหลัง and นะครับ พารามิเตอร์ตัวที่ สอง ชื่อว่า de นะครับ พารามิเตอร์ตัวที่ สอง ชื่อว่า de ย่อมาจาก date end หรือว่าวันที่สิ้นสุดนะครับ ก็เท่ากับด้วยค่าที่เราได้กรอกเข้าไปในฟอร์ม หรือว่าวันที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เมื่อเรามีการส่งค่าต่างๆเป็น method get ไปบน ยู อาร์ แอล เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามาโฟกัสดีๆนะครับ ถ้าเราคลิกรายเดือน แล้วก็รายปีนะครับ มันจะมีการส่งพารามิเตอร์ชื่อว่า act นะครับ แล้วก็เท่ากับ m เท่ากับ y นะครับ เพราะฉะนั้นในฟอร์มค้นหานะครับ หรือว่าฟอร์มเรียกดูรายงานตามวันที่ของเรา ต้องมีการส่ง act ไปด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้โฟกัสดีๆนะครับอ่ะเราส่งไปแค่ ds แล้วก็ de อ่าเห็นไหมครับ เราจะต้องส่ง act ไปทำงานกับ report dot php ด้วยครับ แล้วก็สร้างเงื่อนไข elif เพิ่มขึ้นมาเพื่อเรียกใช้ไฟล์ที่ต้องการนำข้อมูลจากฟอร์มเนี่ยครับ ไป query ต่อนะครับผมอ่ะตอนนี้เรากลับไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า report underscore ddoc php นะครับ จากนั้นครับใน button ครับ เราสามารถตั้งชื่อให้กับ button เราได้นะครับ ตอนนี้ button เรามีแค่ type submit และก็ class btn btn primary สำหรับให้มันมีสีสันนะครับ ก็คือสีน้ำเงินนะครับผม ใน button เรายังสามารถใส่ชื่อแล้วก็ส่ง value ไปได้นะครับผมอ่ะใส่ชื่อเราก็ตั้ง name ให้เขาครับอ่ะ name ครับ ขึ้น attr แบบนี้ enter ครับ แล้วก็พิมพ์อ่ะตั้งชื่อ name ว่า act อ่านี่ครับ ให้มันสามารถเรียกไปสร้างเงื่อนไขเพิ่มใน report dot php ได้นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจดูคลิปก่อนนะครับผม แล้วก็ value ครับ คือค่าที่ส่งไป นะครับ ค่าที่ส่งไปมันต้องไม่ไปซ้ำกับที่เราส่งไปแล้วครับอ่ะก็จะมี x เท่ากับ m สำหรับเรียกดูรายเดือน x เท่ากับ y สำหรับเรียกดูรายปี แล้วก็ x สำหรับ date สำหรับเรียกฟอร์มในการค้นหาข้อมูลตามช่วงวันที่ขึ้นมานะเพราะฉะนั้น x ที่ส่งไปต้องไม่ซ้ำกับที่มีอยู่แล้วนะครับ เราต้องตั้งชื่อไว้รู้ว่า range search แล้วกันครับ อ่ะ range date แล้วกัน range date หรือว่า date range ก็ได้ นี่ครับ หรือเป็นชื่อพารามิเตอร์อะไรก็ได้ อ่ะหรือเป็นหรือใส่ค่าอะไรเข้าไปก็ได้ครับ แต่ชื่อพารามิเตอร์ต้องชื่อว่า x เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ใส่เป็นค่าอะไรก็ได้นะครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปครับ save นะครับ save เสร็จแล้วเรา refresh อีกรอบหนึ่ง ลองเปิดใช้ฟอร์มครับอ่ะค้นหาวันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่สิ้นสุด ค้นหา อ่ะนี่ครับ พอค้นหาเสร็จแล้วครับ โฟกัสตรง ยู อาร์ แอล ก่อนเลยครับ action ไปที่ report dot php พารามิเตอร์ตัวแรกชื่อว่า ds อ่า and ด้วยพารามิเตอร์ตัวที่ สอง ชื่อว่า de และก็ and ด้วยพารามิเตอร์ตัวที่ สาม นะครับ ชื่อว่า x เท่ากับ range date นะครับ เมื่อ x เท่ากับ range date เสร็จแล้วครับ ให้เรากลับไปที่ report dot php นะครับ ผมจะพาเรียกใช้ไฟล์ที่ไฟล์เดียวเลยก็คือ report dot php แล้วก็สร้างเงื่อนไขในการ include ไฟล์เข้ามาใช้งานนะครับ อ่ะ เราก็คัดลอกสองบรรทัดนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ คัดลอกเสร็จนะครับ กดลูกศรไปทางขวาครับ ได้แบบนี้ครับ enter นะครับ แล้วก็วางครับ อ่า นี่ครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็นคำว่า range date อ่า แล้วก็ ชื่อไฟล์ที่ include นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อนิดหนึ่งนะครับ เป็น report range date ก็ได้นะครับ อ่า range date นะครับ ให้เหมือนกับตัว parameter ที่ส่งมา นะครับผม จากนั้น save ครับ แล้วก็ refresh ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า no such file or directory อ่ะนะครับ no such file or directory นะครับ มันไม่รู้จักไฟล์ชื่อนี้นั่นเอง เป็นเพราะว่าเราใส่ชื่อไฟล์เข้าไป แต่เรายังไม่ได้สร้างไฟล์ขึ้นมานะครับผม เพราะฉะนั้นครับ เราจะต้องไฟล์สร้างไฟล์ชื่อนี้ขึ้นมาก่อนก็คือ report underscore range date dot php ผมจะใช้ไฟล์ที่ชื่อว่า report underscore ddoc นี่ครับ เป็นต้นแบบนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็คลิก save as อ่ะวางชื่อไฟล์ใหม่เข้าไป report underscore range date dot php แล้วก็ save ครับ อ่า save เสร็จแล้วนะครับ มาดูนิดหนึ่งว่าในโฟลเดอร์ admin ของเรา มีไฟล์ใหม่เข้ามาแล้วหรือยัง อ่ะนี่ครับ rank อ่า report underscore rank date dot php นะครับ จากนั้นเมื่อมีไฟล์ใหม่มาแล้วนะครับ refresh รอบหนึ่งอ่ะเห็นไหมครับ ก็ยังแสดงหน้าฟอร์มอยู่แล้วก็นำแสดง report ด้านล่างนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับคือการ query ใช่ไหมครับ เราก็จะ query ในไฟล์ที่ชื่อว่า report underscore rank date php นะครับอ่ะเรามาสร้างตัวแปรรับตัวนี้ก่อนนะครับ ในการสร้างตัวแปรรับรับอะไรนะครับก็คือรับพารามิเตอร์ที่เราส่งมาครับก็คือ ds และก็ de นะครับที่เป็น method get นะครับ รับค่าวันที่เริ่มต้น และก็วันที่สิ้นสุดนั่นเองอ่ะนะครับ จากนั้นกลับไปที่โค้ดครับ ประกาศตัวแปรชื่อว่า ds เท่ากับ dollar sign get นะ get นะครับ get ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ข้างในก็เป็น ds นะปิด semicolon ให้เรียบร้อย อยากคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ไปว่าอ่ะ double slash นะครับ date start อ่านี่ครับ ต่อไปเป็น de ครับ เท่ากับ method get เหมือนกัน วงเล็บเหลี่ยม single quote แล้วก็ de นะครับ com อ่าแล้วก็ semicolon แล้วก็ comment ครับ date end อ่านี่ครับ เราจะเอา สอง ตัวแปรตัวนี้ครับ ไป query เพิ่มในตรงนี้ครับอ่านี่ครับ query เพิ่มนะครับ โดยที่เราจะ and เพิ่มนะครับจาก where ตรงนี้นะครับ โดยใช้ between นะครับ โดยใช้ between นะครับอ่ะก่อนจะมา query เพิ่มเติมนะครับ กลับไปที่ php myadmin ครับ เราจะไปเอาโค้ดต้นแบบของ between นะครับ มาใช้งานนะครับอ่ะตอนนี้ผมมาที่ตาราง order underscore head อ่ะนะครับ ผมจะทดลองค้นหาข้อมูลนะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก มกรานี่ครับ ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราอ่ะนี่ครับ จากนั้นผมไปที่เมนูหรือว่าแท็บ Search ตรงนี้ครับ โฟกัสที่คอลัมน์ o underscore d t t m นะครับ เราเก็บเป็น type แบบ date time ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรง operator ครับ เราเปลี่ยนจากเท่ากับให้เป็น between ครับ นี่ไงครับ between อ่ะพอคลิก between แล้วมันจะขึ้น range search ขึ้นมานะครับ ให้เลือกนะครับ minimum ก็คือวันที่เริ่มต้น และก็ maximum คือวันที่สิ้นสุดอ่ะเราก็สามารถคลิกตรงไอคอนปฏิทินตรงนี้ได้เลยครับ คลิกขึ้นมานะครับอ่ะผมเลือกเป็น สิบหก มกรานะครับ เวลาไม่ต้องปรับนะครับอ่ะแล้วก็คลิกข้างนอกทีนึง ต่อไป maximum value ครับ เราก็คลิกตรงไอคอนปฏิทินอ่ะนี่ครับ เราเลือกเป็น สิบเก้า มกรานะครับ แล้วก็ชั่วโมงครับ ปรับไปเลยครับ ยี่สิบสาม ครับ นาทีก็ ห้าสิบเก้า ครับ วินาทีก็ ห้าสิบเก้า ครับอ่าแค่นี้นะครับ time zone เป็นบวกเจ็ดประเทศไทยนะครับ go ครับอ่ะพอ go เสร็จแล้วครับ เราเจอนะข้อมูลที่อยู่ในช่องนี้แล้วนะครับ เราก็ go อีกทีนึงครับ ตรงขวาล่าง อ่ะพอ go เสร็จแล้วเห็นไหมครับได้ อ่าได้ result ออกมานะครับหรือว่าได้ข้อมูลที่เราค้นหาออกมาโดยใช้ between อ่ะนี่ครับเฉพาะวันที่ สิบหก ตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับถึงวันที่ สิบเก้า หรือระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า นั่นเองนะครับเมื่อเราได้ตัว result มาแล้วสิ่งที่เราต้องการจริงๆครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับก็คือชื่อคอลัมน์แล้วก็ between นะครับวันที่เริ่มต้น and วันที่สิ้นสุดนี่คือสิ่งที่เราต้องการที่เราจะเอาไปใส่ใน query เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นครับให้คัดลอกตั้งแต่ where มาเลยครับจนถึงท้ายสุดเลยครับอ่านี่ครับคัดลอกไปเลยคัดลอกเสร็จทำไงต่อกลับไปที่ query ของเราต่อจาก where o underscore status in สอง สาม enter ลงมาทีหนึ่งครับแล้วก็วางนะครับอ่ะวางเสร็จแล้วครับเราเปลี่ยนจาก where ตรงนี้เป็น and ครับเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่สองอ่านะครับและก็เราลบตรงนี้ออกได้ครับนะครับให้ดูง่ายนะครับ where ชื่อคอลัมน์ o underscore dttm between นะครับวันที่เริ่มต้นก็คือตัวนี้ครับที่เราไป search มาจาก PHP MyAdmin ใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนครับจากวันที่ สิบหก เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองพันยี่สิบ เดือน หนึ่ง วันที่ สิบหก นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นตัวแปรที่เราสร้างไว้ครับก็คือ ds ตรงนี้นี่ครับก็คือ ds ตรงนี้เราก็เอามาใส่แทนครับนี่ครับตัวแปรแล้วก็ ds อ่านะครับส่วนศูนย์ศูนย์พวกนี้นะครับไม่ต้องไปลบออกนะครับมันเป็นการเรียกดูตามวันที่แล้วก็ช่วงเวลาวันเริ่มต้นอ่ะเวลาเริ่มต้นของวันไปจนถึงเวลาสิ้นสุดของวันนะครับก็คือเริ่มต้นก็คือศูนย์นาฬิกานะครับศูนย์นาทีศูนย์วินาทีไปสิ้นสุดที่ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีนะครับผมอ่ะแอนตรงนี้ enter ลงมาอีกทีหนึ่งนะครับต่อไปครับตรงนี้ครับวันที่สิ้นสุดเราก็เปลี่ยนเป็นตัวแปร de ครับส่วนข้างหลังไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับตามนี้เลยนะครับผมอ่ะนี่ครับขั้นตอนต่อไปครับเรามาเซฟแล้วก็ refresh ดูครับว่าได้ผลลัพธ์อะไรมานะครับผมอ่ะกลับมาที่หน้าระบบของเรานะครับอ่ะลอง search ใหม่นะครับผมเลือกวันที่สิบหกนะครับสิบหกมกราไปจนถึงสิบเก้ามกราอ่ะสิบเก้ามกรานะครับ อ่ะนี่ครับค้นหาครับ อ่ะค้นหาเห็นไหมครับมันจะได้มาเฉพาะวันที่สิบเก้าเพราะว่าอะไร นะครับวันที่สิบเก้านะครับมันเป็น status สองหรือว่าสาม นะครับเพราะว่าในการเรียกดูรายงานนะครับเราจะ เรียกดูเฉพาะ ที่เป็น status สองที่จ่ายเงินแล้วกับสามคือส่งเลข อี เอ็ม เอส แล้วนะครับส่วนหนึ่งที่ยังไม่จ่ายเงินกับสี่ที่เป็นการยกเลิกออเดอร์ เราไม่ต้องเอามาแสดง นะครับเราไม่ต้องเอามาแสดงนะครับอ่ะลองดูข้อมูลกันครับว่าเราจะค้นหาอะไรที่มันเยอะกว่าเดิมนะครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะผมจะค้นหาเฉพาะเดือนกุมภาแล้วกันนะครับตอนนี้ข้อมูลผมมีแล้วเดือนกุมภา ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภามาจนถึงวันที่ปัจจุบันก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด คลิกค้นหา อ่ะนะครับไม่มีข้อมูลแสดงว่ายังไม่มีการจ่ายเงินนะครับผมยังไม่มีการจ่ายเงิน อ่ะถ้าลองตั้งแต่วันที่ หนึ่งมกรานะครับมาจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาค้นหา อ่ะเห็นไหมครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับเฉพาะ ก็จะแสดงนะครับเฉพาะข้อมูลที่มีการแจ้งชำระเงินเข้ามาแล้วเท่านั้น นะครับผมง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าต้องการ แสดงว่าเราเรียกดูรายงานช่วงวันที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพา Echo นะครับต่อจากคำว่ารายงานแยกตามวันแบบนี้ นะครับจะ Echo วันที่เราเลือกดูครับว่าวันที่เริ่มต้นคือวันที่เท่าไหร่ และวันที่สิ้นสุดคือวันที่เท่าไหร่ นะครับเจอกันในตอนที่สี่นะครับผม